สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี มาเที่ยวทะเลบัวแดงเนาะค่ะเนาะ ลมเย็นเย็นจ้ะ เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้มาเที่ยวก็เลยได้มาซะเลยจ้ะ ฝันว่าได้มาเที่ยวทะเลว่าซั่นทะเลหนองบัวแดงก็เลย ตื่นขึ้นก็เลยอยากมาก็เลยมาเลย บรรยากาศสวยงามมากเลยจ้ะ เก็บภาพสวยๆฝาก เอฟ ซี ด้วยค่ะเด้อ ไปอยู่เมืองนอกเมืองหน้า บ่ได้มาบ้าน หมองนี้ก็เป็นหมองเพิ่นมาจอมป่าตึกสะดุ้งกันบ่แม่พิมพ์ว่า อู้นกหลาย แต่ว่าน้ำน้ำก็เริ่มลดลงแล้วเนาะพระอุทิศเนาะ
แดงจึ่งครึ่งงามบ่
น้ำก็ลดลงละ ยามเพิ่นก็มาตึกป่าตึกสะดุ้งอยู่นี่ล่ะ อ๋ออาหารเช้าวันนี้
เขานอกบ้าน
เขานอกบ้าน <laughs> เขาอยู่ทะเลติมื้อนี้
กินบรรยากาศ
นั่นแม่พิมพ์ฝันดีก็เลยอยากมาเที่ยวเลย
ใส่เงิน
ฝันว่าได้มาเที่ยวอันทะเลบัวแดงเลยมาซะเลยจัดหนักเลยบาด
เป้
ขี่รถเล่นมาจ้ะตามประสาสองตายาย มันสิมีโศกใหญ่บ่จังว่าบาดนี้ฝันแล้วก็มาเลยนี่
เอาอัน ไอพี่โมมีตัวเลขไปอยู่ต้นโพอันมันก็ยังแดงจึงครึ่งอยู่เหลียวไป เอาเลี้ยงก็ค่าเพิ่นให้โชค
เด้อ บ่ได้ฝากที่แม่ได้มาแล้ว
เนี่ยในพิมพ์กำลังว่าสิขออยู่อันนี้ล่ะ เดี๋ยวกินให้เพิ่นกินอิ่มกันยังมาหาเอาเพิ่นไหม
บรรยากาศที่ดี
เอามาจอดยังมาจอดถือกับหม่องต้นโพใหญ่พอดีเลยนี่ครับ บรรยากาศดีขนาด ยังจะสิลงไปงุ้มหอยติ
แล้ว นก
แปลว่ามามาสู่เทือก็บ่บ่เห็นอันหมองนี้แต่กี้มันบ่เป็นทะเลบัวแดงสิได้เป็นมิตรปลาหญ้าเนาะแม่พิมพ์เนาะ
แม่น
ป่านนี้ก็จะมาแต่งใหม่มันละสวย แต่ว่าส่วนมากสิอยู่ฝั่งพุ่นนะเฮาไปบ่ฮอดเพิ่นจักเทื่ออันนี้มัน
แม่น ไปบ่ทันฮอดอันทางแดงๆแห้งเนาะตรงนี้นะ
อันนี้เพิ่นมาแต่งใหม่
มาทุกเทื่อบ่เห็น
เนี่ยครับบรรยากาศ เอ้าอย่างน้อบันมาจับอยู่มือบัน
ไม่โศก
<laughs> มาเที่ยวนำแม่พิมพ์ตน
ไม่โศก เขาที่กำลังขอโศกจ้ะ
สูงต้นโพใหญ่นี่ครับเพิ่นมาผู้ใดให้บาทเพิ่นมามา ผู้ใดมากว่าได้โชคแท้ เอาใส่บาท ใส่บาทเดือนหาแต่ว่าผู้ใดมากเพิ่นก็ว่าได้โชคได้โชคเนาะ ก็เลยสิหาเบิ่งเพิ่นว่าอยู่นี่แหละตาดีได้ตาใบเสียว่าซั่นแนวเอา ผู้ใดตาดีก็สิได้
ถามผู้เฒ่าเพิ่นว่าอั่นต้นโพนี่เพิ่นให้โศกบ่ติ ไอ้สิมาขอโศก ลูกหลานเห็นในเด้อปู่เด้อ เด้อ เอฟ ซี มาเพิ่นมาเห็นปู่ มีโศกนำกันตัวนี้มีหดปวกขึ้น เห็นยังพระอาทิตย์ ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์และยางมิโชคกันด้วยค่ะ ถ้า เอฟ ซี มาเที่ยว มาเอาโศกเอาหมาน ปันเกี่ยวกับต้นโพอยู่นี่ล่ะก็เลย มาซะเลย แม่นสิได้โศกบ่ถึงว่าว่านี่ล่ะ ฝันเห็นอันบัวแดงเห็นทะเลบัวแดง ฝันเห็นต้นโพ หรือคือ คือหลายหรือก็บ่ฮู้เนาะ ก็เลยตื่นเช้ามาเลยพาพระอุทิศไปเลยพระอุทิศพาเขาไปแน่คืออยากไปแห้งแต่ว่าสั่น พอได้นัดหมายจะมาเลย พอดีเพิ่นมาเพิ่นมาเห็น เพิ่นเอาอัน พระพุทธรูปมาไว้อยู่ใต้ฮ่มโพธิ์เนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ เอฟ ซี เบิ่งนำกัน สมอยากมาตัวนี่มันสิได้โชคอยู่นี่บ่เขาเจ้าถือรางวัลที่หนึ่งอยู่กลุ่มพะว่าเด้ค่ะ เพิ่นจะให้เฮาอันเห็นเลขคือกันบ่นี่ เป็นรูปคือจังพระพุทธรูปเนาะค่ะนี่ นี่คือจังองค์พระพุทธรูปเลยแม่พิมพ์ว่าอันนี้เป็นฐานเพิ่น เบิ่งนำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ เบิ่งซอยแม่พิมพ์แน่นี่ ฝันเกี่ยวทะเลบัวแดงกับมา มามาต้นโพ ก็เลยมาอีหลีบาน มันสิได้โชคได้ลาภบ่เฮา
ลายลายลายเปิดเป็นเป็น
เฮ้ย เด้อมาขอปู่เลยเด้อให้ลูกให้หลานสุขมาเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่เป็นได้ ไอ้ที่มาขอโชคขอลาภฝันบ่ได้มาทะเลบัวแดงกับมาอีหลีเด้อจ้ะ ดูเป็นสีแดงๆอยู่ต้นโพก็ได้ มันแม่นเลขเขาเจ้ามาเขียนไว้หรือผู้ใดมาเขียนไว้ ทายไปทายมา เห็นอีหลีสิ มันเป็นอย่างให้เราเห็นบ่เนี่ย <laughs> เนาะบ่แม่นตัวนี้อีหลีบ่เนาะบัดนี้พระอุทิศเอ้ย ทายไปทายมาเห็นแล้วเด้อนี่เขาเจ้ามาเขียนไว้จังไดนี่ เขาเจ้ามาเขียนไว้บ่หรือไผมาเขียนไว้ เอาเบิ่งดูล่ะ
ตัวไหนล่ะตัวไหนล่ะ
นี่แหม่
ตัวไหน
<laughs> ไอ้อ้อมไปอ้อมมาไม่เห็นอีหลี ห้าสี่เก้าว่าซั่น
ผู้ดีแท้ มันเพิ่นสิให้โชคใหญ่เฮา
เบิ่งนำกันได้อพี่เอ้ยทามาก พิมพ์ก็ทายเล่นไปเล่นมาเห็นอีหลี ห้าสี่เก้ามันก็เจ้ามาเขียนไว้ให้โศกก็บ่จักแล้วเนาะ หาผู้มาท่องเที่ยวเนาะ
จะมาเกี่ยวก็จะมาเขียนไว้ที่
ผู้มาท่องเที่ยวหาเพิ่นอยากมาเขียนมาบอกมาโปรดมาพายเนาะ นี่เด้อค่ะ เอฟซีเบิ่งนำกันเนาะ
ผู้ดีตัวเฮาสิได้เอาไป ซื้อลอตเตอรี่ไว้ผู้ดีตัว
ไปซื้อลอตเตอรี่เลยมา
มาเที่ยวมาเห็นตัวเลขผู้ดี
มาเพราะว่าเนาะเขาเจ้าว่าถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะมีหยังโดนใจไม่พิมพ์อยากมาบู๊ยังได้กับฝันเมื่อคืนก็เลยมาเลย
ห้าสี่เก้าที่ห่วยผู้ดีตัวบ้านไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ซะเนาะ
ห้าสี่เก้าว่าซั่น
ดีใจแต่เนาะบ้านนี้เนาะ
กูน เรือแล่นเต็มแม่น้ำนึง เบิ่งแล้วเขาเจ้าก็หาคนไปเที่ยวอยู่ทะเลอยู่เด้อล่ะพอทิต มีเรืออัน นี่พุ่นนะ แสดงว่าเขาจะหาคนไปเที่ยว อยู่กลางบัวอยู่จ้ะ
มาอ่านจอดรถมาจอดใต้ต้นโพพอดี
ไม่มองจะได้โชคว่าจังว่าจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
เออ
ใจ เอฟ ซี เบิ่งเด้อมักก็ซื้อต้องเบิ่ง
นี่แหละครับ ต้นโพอยู่ทะเลบัวแดงนะครับ
แต่แม่พิมพ์จะไปซื้อแล้วนี่
เราสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ทิมไว้ อาถือรางวัลที่หนึ่งน้ำเพิ่น
หาเขาได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยากมากก็ได้มาอีหลี
อยากมากก็ได้มาอีหลี
เขาเจ้ามาหับเหรอ
ขี่เรือลงไปบ่เขาเจ้าขี่เรือลงไปเที่ยวในทะเลพุ่น
อืมจังว่าว่า เขาคือบ่ขี่ไปเที่ยว
ขี่ก็ขี่ตัวอย่างอย่าง
ขี่ไปอยู่กลางทะเลเนาะถ่ายรูปให้ เอฟ ซี พุ่นน่ะนกหลายหลาย
ไป
พูน
มองแสดงว่ามีป่าด้วย นี่แหละครับเพิ่นไปเที่ยวเรือเพิ่นกำลังเข้ามาอยู่เพิ่น
มาหับ
บรรยากาศสวยๆครับสิมาหาแม่พิมพ์
อยากไปขี่เรืออันไปมองทะเลเด้เนาะคือสิอันสำบาย เดี๋ยวถึงเลขงวดนี้ละแม่พิมพ์จะมาไหมพา เอฟ ซี เข้าไปอันในทะเลบัวแดงเลยเด้อจ้ะ เข้าไปในหันเลยขี่เรือเข้าไปอยู่กลางทะเลบัวแดงเลยเฮา คือสิม่วน วันนี้มาขอโชคขอลาภอยู่นี่เราฝันว่า ได้มาก็ได้มาอีหลีเนาะ อันมาเห็นตัวเลขในอันต้นโพค่ะ แม่เฮาสิได้โชคนำกันบ่บาด เดี๋ยวถือเลขนี่ละถือตัวนี้เด้อจะมาอีก จะมาขี่เรือกลับไปในผุนแล้วเนาะพระอุทิศเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ พามาเที่ยวมาเห็นตัวเลขแล้วได้ไปซื้อลอตเตอรี่บาท สองตายาย เที่ยวอย่างเดียวม่วนอย่างเดียว
ไปก็ไปแล้ว
สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ